โอ้ยแล้วครับ วันนี้มาดูเด็กสองคนนี่เล่นว่าวกันนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อหมิวครับ ผมชื่ออามครับ ดีใจอ่ะ ลองห่างดูก่อนเฮ้ยนะ เมื่อตายเลยนะ
เอาชักดิเร็วดิจะดูอยู่อ่ะ
ไม่ตายสองคน
ตา
ขึ้นมาวะ บ๊ายบายอ่ะ
เอาเริ่มได้ยังอ่ะ
ไม่รู้จะขึ้นเราอะเร็วๆ เดี๋ยวลงมาให้หมด เจ็บกว่า หยุดถ่ายกองก็ได้อะ
นี่ไปลักผ้าถุงแม่มาเป้าไว้อ้ำ
ลากเลย พ่ออย่าวิ่งนะ ไปตัดนู่นมา เอาไปตัดมัน
ว่าใครเนี่ยเพื่อนเรา โอ้
เดี๋ยว
อะไรค่ะ อย่าเพิ่งอ้ำอย่าเพิ่ง
โอ้ย
ฟังก่อนแล้วกัน เอา ไป